อะไรเอ่ยเป็นสถานที่เรียนหนังสือศึกษาหาความรู้ เฉลยค่ะ โรงเรียนนั่นเอง อะไรเอ่ยเป็นสถานที่ประกอบอาหาร มีแม่ครัวใจดีคอยให้บริการเด็กๆ เฉลยค่ะ โรงอาหารค่ะ สถานที่อะไรเอ่ย ที่คอยปฐมพยาบาล เวลาเราเจ็บป่วยเบื้องต้นคะ เฉลยค่ะ คือห้องพยาบาล อะไรเอ่ย เป็นสถานที่ที่เราไปเมื่อเราปวดหนักปวดเบา หรือปวดอุจจาระหรือปัสสาวะค่ะ เฉลย ห้องน้ำหรือห้องสุขานั่นเอง สถานที่อะไรเอ่ย ที่เด็กๆชอบเล่นมากๆเลยในเวลาว่าง ใช่แล้วค่ะ สนามเด็กเล่นนั่นเอง เป็นห้องเรียนห้องหนึ่งค่ะ ที่เด็กๆชอบไปเรียนเพราะว่ามีคอมพิวเตอร์ สื่อเทคโนโลยีสนุกสนานเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ คือห้องเรียนคอมพิวเตอร์ค่ะ สถานที่ที่นักเรียนได้พบคุณครูประจำชั้นทุกวันทุกเช้าเลย ใช่แล้วค่ะ คือห้องเรียนของเรานั่นเองค่ะ